ทางด้านดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะท่านก็ออกมาย้ำนะคะว่าหลังโควิดเข้าระยะหลังการระบาดใหญ่ก็ยังต้องป้องกันตัวเองนะคะแล้วก็ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านย้ำนะคะว่าถึงแม้ว่าโรคโควิด สิบเก้า จะเข้าสู่ระยะหลังการระบาดใหญ่เป็นไปตามแผนของกระทรวงสาธารณสุขค่ะแต่ไม่ใช่ว่าหลังวันนี้นะคะหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะถอดหน้ากากกันทั้งหมดยังต้องป้องกันตัวเองเป็นสำคัญค่ะเนื่องจากเมื่อมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆมากขึ้นย่อมมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ไม่มีนัยสำคัญว่าทำให้มีความรุนแรงและอัตราการเสียชีวิตมากขึ้นนะคะทำให้อัตราการครองเตียงยังคงเพียงพอรองรับโดยทั้งหมดยังเป็นไปตามการคาดการณ์ค่ะดังนั้นท่านก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะยังต้องป้องกันตัวเองอย่างต่อเนื่องซึ่งจะช่วยป้องกันการติดเชื้อได้รวมถึงการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อแล้วจะมีอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตต้องพยายามทำความเข้าใจให้กลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือไม่รับวัคซีนเข็มกระตุ้นหันไปรับวัคซีนให้ได้ตามเกณฑ์ค่ะ ดรสาธิตยังบอกต่ออีกนะคะว่าสำหรับการออกประกาศหรือมาตรการต่างๆอยู่ที่การหารือและพิจารณาของสบคนะคะซึ่งการออกประกาศให้ไปรักษาตามสิทธิ์ก็ต้องผ่านการพิจารณาจากสบคเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเราบริหารภายใต้พรกฉุกเฉินมีการหารือในสบคเพื่อออกกฎหมายนะคะว่าถ้าเป็นโควิดจะต้องรักษาแบบไหนอย่างไรและเบิกค่ารักษาอย่างไรนะคะดังนั้นเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปก็ต้องกลับมาหารือกันในสบคค่ะเพื่อออกประกาศปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างก่อนหน้านี้มีการปรับให้ผู้ป่วยอาการสีเขียวไปรักษาตามสิทธิ์ซึ่งก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ